Kc Forex Trading สวัสดีครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า price action แบบไหนเราถึงจะใช้ได้นะครับ จริงๆ price action แบบไหนไม่สำคัญนะครับสำคัญว่าเราเทรดอยู่ในสภาวะตลาดแบบไหน และนี่เป็น key สำคัญนะครับในการใช้ price action ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมอาจจะใช้ price action ไม่เหมือนคนอื่น และผมไม่ได้หมายความว่าแบบอื่นผิดต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่บอกให้คุณเชื่อว่าต้องแบบนี้เท่านั้นให้ระวังให้ดี และสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอให้มีกำไรในระยะยาวกันทุกท่านเลยนะครับ มาดูที่กราฟไปพร้อมกันครับ ถ้าสภาวะตลาดเป็น sideway นะครับ เราต้องใช้ price action อยู่ที่แนวรับนะครับ อย่างเช่นโซนเนี้ยนะครับ เมื่อเขาลงมาเด้งปิด price action ดันราคากลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเรา take action buy ที่จุดนี้นะครับ เราก็ยังเก็บกำไร TP 1เท่าได้ เขาลงมาอีกครั้งปิด price action นะครับ เราก็เปิด buy นะครับ เก็บ TP 1เท่าได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า price action นั้นเกิดในสภาวะเทรนหรือ sideway นะครับ ให้สังเกตชุดก่อนหน้านะครับ ชุดก่อนหน้าที่เขาดันราคาขึ้นมาปั้งนะครับ เป็นเทรนใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าก่อนที่เขาจะเป็นเทรนขาขึ้นมาเขาเป็นอะไรครับ เป็นเทรนขาลง วิธีการสังเกตเทรนขาลง เราจับ swing high ที่ price action ที่ 1 เราจะ confirm trend ได้ด้วยการหา price action ที่ 2 ที่ต่ำกว่า price action ที่ 1 นั่นเอง เมื่อเราใช้ trend line ตีจาก price action ที่ 1 มา price action ที่ 2 เราจะได้โซนที่มีโอกาสเกิด price action ที่ 3 นะครับ อย่างเช่นโซนนี้นะครับ เราจะได้โซนนี้เป็นโซน take action ในการ sell นะครับ หลายคนบอกว่าต้องอ่าน price action ให้เป็นต้องดูให้ออก แต่ผมจะบอกว่าต่อให้คุณจดจำ price action ได้ทุกรูปแบบ มันก็ไม่มีความหมาย คุณต้องดูให้ถูกโซนนะครับ price action ถ้ามาเกิดที่โซนบริโซนนี้นะครับ ถามว่าลงจริงไหมนะครับ ลงในระยะสั้นนะครับ แต่เขายังเคลื่อนที่ sideway สะสมแรงไม่มากพอ เขาเลยไม่สามารถที่จะดันราคาลงต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เกิด price action เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมี price action ที่1นะครับ แล้วเกิด price action ที่ 2 หลังจากนั้นตามด้วยการ break แนวรับนะครับ ปั้งลงมาแบบนี้นะครับ แต่หลายคนมองว่าจุดนี้เป็น price action ฝั่ง buy แล้ว take action buy เข้าไป คำถามคือ price action จุดนี้เป็น price action หลอกหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ price action ตรงจุดนี้มันเกิดขึ้นอยู่ภายใต้โครงสร้างฝั่งขาลง แต่ถ้าคุณจะเสี่ยง buy มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ถ้าคุณวาง SL แต่หลายท่านไม่วาง SL มันก็เลยจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะของพอร์ต แต่ถ้าเรามองอีกแบบหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าจุดนี้หลุดรับลงมานะครับ มีการสร้าง price action buy ขึ้นไป พยายามกลับไป retest ทดสอบโซนที่หลุดลงมานะครับ หลายคนรอ sell ในจุดที่เขา retest เมื่อเข้ามาไม่ถึงก็ไม่ได้ออเดอร์ ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหาจุดนี้ยังไง เราก็แค่รอ confirm ตามโครงสร้างของเทรนด์โดยการใช้ price action confirm เมื่อเบรกแนวรับเกิด price action sell นะครับ ตรงจุดนี้ไม่ retest โซนใดเลยนะครับ แต่เกิด price action sell หลังจากเบรกเราเข้าได้นะครับ ทีนี้ดูตรงจุดนี้นะครับ price action ที่ 1 ไหลลง price action ที่ 2 ไหลลงเช่นเดียวกัน มีการเด้งเขียวกลับขึ้นไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาติดรับที่โซนนี้นะครับ มี price action buy price action buy นะครับ เมื่อคนติดนิสัยในการ buy ที่แนวรับ พอถึงจุดหนึ่งเขาก็เบรกทำลายแนวรับ แต่ถ้าเราเห็นโครงสร้างแล้วไม่ได้อยู่ในเกมเดียวกับเมา เราใช้จุดนี้ take action sell ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเรามาใช้ price action sell ไม่ถูกที่ แต่เราวาง SL ไว้ถูกจุดจะเป็นยังไง ปิดแดงเป็น price action ฝั่ง sell ถามว่าลงไหมก็ลงนะครับ ถ้า buy ที่แท่งนี้นะครับ แล้ว SL ที่ high ของแท่งก็เก็บ TP 1 เท่าได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราไม่ควร take action ฝั่ง sell ตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ามี price action buy นะครับที่บริเวณโซนนี้ หลายคนเข้า buy ที่จุดนี้เพราะหวังปลายไส้นะครับ ถามว่าเข้าได้ไหม เข้าได้ไม่ผิดอะไรเลยนะครับ ถ้าแท่งถัดไปเขาตบแดงปิดกลับลงมาเนี่ยเขาก็เคลียร์ price action แค่นั้นเอง จุดนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าเราสวนโครงสร้างราคาของฝั่ง sell แต่เราสามารถสังเกตจุดที่เขาจะเปลี่ยนเทรนได้ เขาสร้าง price action ที่สูงขึ้นนะครับที่บนโซนนี้เป็นการยก low เป็น engulfing กลืนกินแท่งนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นตัวช่วยให้เราสังเกตการว่าเขามีโอกาสเบรกโครงสร้างใหญ่ การกลืนกินตรงจุดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชนะแท่งนี้แท่งเดียว แต่เขาสามารถเบรกต้านย่อยที่จุดนี้ขึ้นมาได้ ขึ้นมาแล้วนะครับเขายืนเหนือ trend line ที่เราตีลงมาได้นะครับ ปิดแท่งนะครับ เป็นแท่งสีแดง เราจะเห็นว่าถ้าเขาจะลงจริง เขาต้องปิดต่ำกว่าแท่งนี้ หรือ มีการปิดแดงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แท่งนี้ปิดแดงเสร็จ แท่งนี้ต้องปิดแดงต่อนะครับ ถึงจะลงนะครับ แต่จะเห็นว่าจุดนี้ไม่มีการปิดแดงแล้วมีการ sideway นะครับ การที่เขากลับลงมา retest trend line อีกครั้งก็คือเส้นนี้นะครับ แล้วดันราคาปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียว ก่อนหน้านี้ตรงโซนนี้เราเห็นเขาสร้าง price action ไว้2 price action นะครับ แต่เราจะเลือกใช้ price action ที่ต่ำที่สุดนะครับ นับเป็น price action ที่ 1 จุดนี้เป็น price action ที่2นะครับ เราก็สามารถตีจาก swing low มา swing low ของ price action ได้นะครับเดี๋ยวจับให้ตรงนี้หนึ่งนะครับ เราจะได้เงื่อนไขจุดเข้าที่ 3 นะครับ บ้างแบบนี้นะครับ เกิด price action ปั๊บนะครับ pattern แบบไหนไม่สนใจแค่เกิดที่โซนถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับผมสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วกราฟแต่ละโบรกเนี่ยไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะครับโบรกหนึ่งเป็นแบบนี้โบรกหนึ่งเป็นแบบนี้ ผมเลยไม่ได้ใส่ใจเรื่อง price action นะครับ แต่ผมให้ความสำคัญกับโซนที่ price action ไปเกิด และที่สำคัญคือโซนนั้นต้องสอดคล้องกับสภาวะตลาดนั้นๆด้วย จุดนี้ปิดเขียวนะครับ ถ้าเรา buy เข้าไป กราฟยังวิ่งชน TP 1 เท่าได้นะครับ แต่ถ้าเราตั้ง TP ไกลจนเกินไป จุดนี้โดน clear SL ที่ swing low ไม่มีความหมายที่เราจะถือ buy ต่อไปนะครับ ความจริงเนี่ยมันไม่มีทฤษฎีไหนถูกแบบ 100%นะครับ ถ้ามีคนบอกคุณว่าแบบนี้ถึงจะใช่แบบนี้ถึงจะถูกนะครับ ถ้าเขาเทรดแล้วยังมี SL อยู่ แสดงว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจตัวเอง 100%แต่การที่มี SL เนี่ยไม่ใช่อะไรที่ผิด แต่เราต้องยอมรับว่ามันไม่มีอะไรถูก 100%เราจึงต้องตั้ง SL นั่นเอง ทีนี้เมื่อเขาทำลาย price action ตรงจุดนี้ จุดนี้เราสามารถเปลี่ยนหน้าเทรดได้ทันที เพราะจุดนี้มีนัยสำคัญค่อนข้างมากนะครับ ดูให้ดีๆ ถ้าเราสังเกตจุดนี้เราจะเห็นว่าเขาทำลาย price action พร้อมกับอะไร พร้อมกับ ทำลายโครงสร้างฝั่ง buy เลยเป็นจุดที่มีนัยสำคัญเมื่อปิดแท่งเรา sell ได้ เก็บ TP 1 เท่า ลงมาเด้งที่โซนนะครับ ปั้งที่โซนนี้แล้วปิดเขียวนะครับ buy ได้ ถ้าจุดเนี้ยไม่ปิดเขียวกลับขึ้นไปชน TP 1 เท่าใช่ไหมครับเขาดันราคาปิดแดงกลับลงมาแบบเนี้ยมันก็จะเป็น pattern ในการ sell ต่อ เพราะเขาหลุดรับนะครับ หลุดรับโซนนี้ทำลาย price action buy ตรงจุดนี้ เราก็แค่ sell ต่อแค่นั้นเอง ปั้งแบบนี้นะครับทำไมเราถึงมองว่าจุดนี้เป็นโซนแนวรับนะครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่เขาเบรกทะลุกรอบฝั่งขาลงขึ้นมาเนี่ยเขามาย่อที่โซนนี้ทำหางไว้แล้วเด้งกลับขึ้นไปทันที เมื่อเขาขึ้นไปแล้วเขาย่อกลับลงมาที่โซนนะครับ เรามองว่าจุดนี้มีโอกาสจะเด้งแรงได้อีกเช่นเดียวกัน ถ้ามีการ reaction โดยการปิดเป็นแท่งเขียว แต่ทีนี้เราจะเห็นว่าเขาดันราคาขึ้นไปแล้วกลับมา retest อีกครั้งนะครับ retest ทดสอบอีกครั้งแล้วไม่สามารถหลุดผ่านลงไปได้นะครับ ปิดเขียวปุ๊บเป็นเงื่อนไขในการ take action buy นะครับ ก็เก็บกำไร TP 1 เท่าได้นะครับ โซนต่างๆ เหล่านี้จะไม่มีความหมายถ้าเขาไม่มี reaction กับโซนนะครับ ถ้าเขาไม่มีการเด้งแรงที่โซน หรือมีการปิดเขียวนะครับ เราจะใช้เงื่อนไขในการ take action ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขามีแรงที่จะลงต่อ เขาสามารถทะลุโซนได้ในทันที โดยการไหลลงกระแทกแรงๆ เมื่อเขาปิดเขียวแล้วก็ไม่ confirm ว่าจะขึ้นต่อ เขาอาจจะตบแดงทะลุกลับลงมาใต้โซนก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกการเทรดเราต้องมี SL นั่นคือสิ่งที่เทรดเดอร์มืออาชีพทำคือการยอมรับว่าตัวเองผิดพลาด แล้วเริ่มใหม่ในเส้นทางที่ถูกกว่า ไม่ใช่ปลูกฝังให้ตัวเองเชื่อว่าออเดอร์นั้นต้องถูกแบบ 100%ไม่ใช่นะครับ การที่เราคิดว่าเราจะถูกแบบ 100% ก็คือการที่เราไม่ตั้ง SL แต่ตั้งแค่ TP นั่นหมายความว่าเราต้องการจะได้กำไรอย่างเดียว และไม่ต้องการที่จะให้ตลาดเลย สุดท้ายคุณจะได้จ่ายให้กับตลาดอย่างมหาศาล ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ หรือกดสมัครสมาชิก เรามีสมาชิก 4 ระดับ เราก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกให้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ